เที่ยวหนึ่งมาเทศคลาส สี่ บี จ็อกกี้วันมงคลซึ่งกำลังเร่งทำผลงานเพื่อลุ้นคว้าตำแหน่งแชมป์จ็อกกี้ จับคู่กับมาลูกพี่ ดูมีโอกาสที่ดีในเที่ยวนี้ พร้อมทั้งได้ออกสตาร์ทจากซองเจ็ด น่าจะเป็นตำแหน่งวิ่งที่ดีตั้งแต่ออกสตาร์ท และมีลุ้นคว้าชัย ส่วนพยนต์หนึ่ง ฟอร์มสองนัดล่าสุดไม่ค่อยดีเท่าไรนัก ทั้งที่ก่อนหน้านั้นทำผลงานได้ดี แม้จะได้ซอง สิบสาม ที่ยากแต่ยังมีสิทธิ์พลิกโผได้เช่นกันมองไปที่หนึ่งดวงใจ เป็นม้าที่ใจสู้ไม่มีถอยมีลุ้นติดสามอันดับแรก เที่ยวสองมาเทศคลาส สี่ เอ หญิงหญิง ลงแข่งในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยในการแข่ง ซึ่งจ็อกกี้พร้อมรบจะขึ้นคุมบังเหียนเป็นครั้งแรก สภาพสนามน่าจะเป็นใจให้ด้วย โอกาสชนะอาจจะไม่ง่ายนัก แต่ม้าเองก็มีศักยภาพเพียงพอที่จะคว้าชัยได้ ม้าต่อไปณัฐเดชใกล้จะคว้าชัยชนะครั้งแรกในสนามเมืองไทย และได้ซองสองที่ช่วยเพิ่มโอกาสคว้าชัย ส่วนทางด้านเพชรอมรินทร์เป็นม้าที่มีฝีเท้าทำผลงานได้สม่ำเสมอ มีลุ้นเข้าเส้นในกลุ่มหน้าได้ เที่ยวสามมาเทศคลาส สาม บี บลูอาย ที่เรียกจ็อกกี้วันมงคลมาคุมบังเหียนเพื่อหวังคว้าชัย ซึ่งการจับจังหวะกับม้าตัวนี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการคว้าชัย ไปยังไดมอนด์ริง ชนะอย่างสวยงามเมื่อเดือนก่อน และมีโอกาสทำผลงานได้ดีครั้งนี้อีกครั้ง ส่วนทางด้านลูกแก้ว ต้องพยายามเรียกฟอร์มดีกลับมาให้ได้ ซึ่งตามฟอร์มแล้วก็ยังมีลุ้นติดอันดับแขวนป้ายเช่นกัน เที่ยวสี่มาเทศคลาส สาม เอ มีนำทรัพย์ยังคงไล่ล่าคว้าชัยชนะครั้งแรกในประเทศไทย หลังจากทำผลงานเฉียดได้หลายครั้งแล้ว และครั้งนี้จะได้ จ็อกกี้สันติภาพขึ้นขี่ ก็หวังว่าเจ้าติ่งจะพาม้าฝ่าวงล้อม จนเป็นผู้ชนะไปอย่างสวยงามได้ มองไปที่มังกรตองสิบที่เคยคว้าชัยไว้อย่างน่าประทับใจ แต่ครั้งนี้อาจจะหินสักหน่อย เพราะต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแรงกว่า ต้องลุ้นหนัก ส่วนบิ๊กเฮง มองว่าน่าจะเป็นต่อในเรื่องของระยะทางแข่ง อย่ามองข้าม เที่ยวห้าม้าเทศคลาสสอง เที่ยวนี้มีม้าที่มีลุ้นหลายม้า เริ่มเล็งที่คอนโดมิเนียม นัดนี้ต้องเจอความท้าทายในการแข่งมากที่สุด ตั้งแต่เข้าแข่งมา โดยจ็อกกี้วิษณุกร จะรับหน้าที่คุมบังเหียน และทางคอกเพชรเหนือเอง ก็ตั้งใจมาสู้เพื่อคว้าชัยเต็มที่แน่นอน ไปต่อที่ชามิงวิน ดูจะเป็นม้าที่ฟอร์มการวิ่งดีที่สุดในเที่ยวนี้ แต่ก็ต้องแบกน้ำหนักสูงสุดที่ หกสิบจุดศูนย์ กิโลกรัม อาจเสียเปรียบบ้าง ส่วนชัยมงคลฟอร์มเยี่ยมจากการคว้าชัยเมื่อนัดก่อน และยังได้จ็อกกี้มือหนึ่งอย่างเจ้าติ่ง สันติภาพคุมบังเหียนอีกครั้ง จึงดูโดดเด่นขึ้นมาก เที่ยวหกม้าลูกผสมคลาส ห้า บี หลังจากพลาดชัยชนะไปเมื่อเดือนก่อน เพราะการขี่ที่ไม่สวยเท่าไหร่ ม้าพี่ชัยในนัดนี้น่าจะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งในฐานะตัวเต็ง ทั้งระยะทางก็เหมาะสม และยังได้จ็อกกี้จตุพลคุมบังเหียนอีกด้วย มองไปที่ลาวีอองโรส กับการได้จ็อกกี้คือวันมงคลคงจะเป็นคู่แข่งสำคัญที่ต้องจับตา ส่วนยูท่าเป็นม้าที่มักติดอันดับต้นๆ และนัดนี้เชื่อว่าจะมีโอกาสได้โชว์ผลงานอีกครั้ง เที่ยวเจ็ดม้าลูกผสมคลาส ห้า เอ ม้าชนะจากนัดก่อน ดวงน้องเล็กในนัดนี้ต้องเจองานหนักขึ้น หากหวังคว้าชัยชนะอีกครั้ง เพราะคู่แข่งสำคัญคือวินมาร์ค ที่แม้จะได้ซองสิบ แต่ก็มีศักยภาพพอจะชิงชัยชนะจากดวงน้องเล็กได้มากทีเดียว ส่วนดวงนาทีจะสามารถพาคอกพบเดชาสู่การเป็นผู้ชนะการแข่งอีกครั้งได้หรือไม่โอกาสมีแน่ต้องติดตาม เที่ยวแปดม้าลูกผสมคลาสหนึ่ง ตอนนี้เรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม สำหรับม้าเซอิตโซ ซึ่งนัดนี้ต้องแบกน้ำหนัก top weight ถึง หกสิบสองจุดศูนย์ กิโลกรัม ถึงแม้จะเคยทำผลงานได้ดี ภายใต้การแบกน้ำหนักนี้ แต่ก็จะต้องออกแรงมากขึ้นเพื่อคว้าชัย ไปที่บรุกลินสตาร์ ม้าฝีเท้าต้นจัดแท้ๆ อาจจะได้เปรียบเพราะแบกน้ำหนักเพียง ห้าสิบสามจุดศูนย์ กิโลกรัม จึงมีโอกาสหากขึ้นนำได้เร็ว ส่วน Fly Me to the Moon กลับมาลงแข่งอีกครั้งหลังจากพักการแข่งไปนาน ต้องเช็คหน้างาน ถ้าหากฟิตสมบูรณ์ก็อาจสร้างเซอร์ไพรส์ได้เช่นกัน เที่ยวเก้าม้าลูกผสมคลาส สาม บี ฟาสเตอร์ดูจะได้เปรียบเรื่องน้ำหนัก เพราะแบกเพียง ห้าสิบสามจุดศูนย์ กิโลกรัม และได้จ็อกกี้วันมงคลมาคุมบังเหียนอีกครั้ง ในนามคอก ยู เค ถือว่าเป็นม้าที่มีลุ้นคว้าชัยค่อนข้างสูง ขณะที่เบนดิโก้ ซึ่งโชว์ฟอร์มการวิ่งร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสคว้าชัยอีกครั้ง ส่วนทางด้านเกรซฟูเนส ทำผลงานได้ดีในนัดก่อน แต่ต้องเจอกับความท้าทายนัดนี้จากการได้ซอง สิบเอ็ด ซึ่งไม่ง่ายเลย เมื่อเทียบโอกาสของสองม้าแรก เที่ยวสิบม้าลูกผสมคลาส สาม เอ เตรียมตัวลุ้นกันจนถึงป้ายชนะได้เลยเมื่อรุ้งแก้วกับการได้จ็อกกี้สันติภาพ จะพยายามคว้าชัยแบบเฉือนกันแค่เสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนเข้าป้าย กับเบลล่าซินยอนรามาเทศจากออสเตรเลียสายพันธุ์ดี ซึ่งขี่โดยจ็อกกี้พลังชัยเป็นครั้งแรก จึงน่าจับตา ส่วนจุกกรูม้าฝีเท้าต้นจัดได้ซองหนึ่งซึ่งเหมาะกับสไตล์การวิ่งสุดๆเกาะติดกลุ่มแรกแน่ๆ โชคดีมีชัยค่ะแฟนอาชาทุกท่าน